สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เห็นไหมเราอยู่ที่ไหนกัน เราอยู่ที่สวนค่ะ วันนี้เราจะมาปลูกต้นผลไม้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเราเอา เราเอาผลไม้ที่เราเคยปลูกแล้วอะมาโชว์ทุกคนก่อนดีกว่า นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือ พุทราค่ะทุกคน ใช่พุทราอืม นี่น้องคือทุเรียนค่ะทุกคน เดี๋ยวเราพาไปชมต่อเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือต้นส้มนะคะ นี่ค่ะ ออกผลแล้ว อือหือ เนี่ยตรงเนี้ยคือมะม่วง อันเนี้ยเราปลูกหลายต้นอยู่มะม่วงแล้วให้พ่อเราปลูกทุกคน อันนู้นก็มะม่วงเนี่ย มะม่วงเหมือนกัน คือแบบเยอะมาก อันนี้ก็มะม่วง เดินมาอีกก็คือตรงนี้ก็มะม่วงเหมือนกันทุกคน แล้วตรงนี้ อันนี้ก็มะม่วงอีกนะ แล้วอันนี้ก็เป็นต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เราก็จำไม่ได้แล้วว่ามันคืออะไรนะคะ นี่ทุกคน ฟักทองน้อย เรามาดูมุมนี้กันว่ามีอะไรไหม อ่า ไม่มีเนาะ ตรงนี้ไม่มี ไปเราไปปลูกต้นไม้ดีกว่า ไปเรามาดูกันก่อนว่าเราวันนี้เราจะปลูกอะไรบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือน้อยหน่าค่ะ น้อยหน่าสีแดงเราเคยปลูก ให้พ่อปลูกอะน้อยหน่าเขียวละ แต่อันนี้เราจะปลูกสีแดง ส่วนอันนี้นะคะ ทุกคนก็คืออะโวคาโด ซึ่งเห็นใบไหมคะ อันนี้คือไก่จิกไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยดีกว่าแม่อ่ะ
อืม สวัสดีครับ
อืม
เหมือนจะปลูกลึกเกิน ถ้าลึกเกินอ่ะมันไม่ค่อยโต
อืม อืม เทคนิคนะคะ ห้ามปลูกลึกเกินนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะไม่โตค่ะ อันนี้คำแนะนำจากเกษตรกรมืออาชีพนะคะ อันนี้บูธเจ็ดนะคะทุกคน สุดยอดค่ะ น้องบูธเจ็ดนะคะ อันนี้น้องปีเตอร์สันนะคะ น้องพีเตอร์สัน สุดยอดค่ะทุกคน น้องๆโตไวมาก น้องจะโตไว น้องจะออกมาอย่างงดงาม ให้ผลผลิตอย่างดี เพราะน้องสุดยอด เราต้องชมขนาดนี้ น้องต้องออกแบบดีมาก ให้เราแล้วล่ะ
ต้นปลูกเขียวไง
เออ สุดยอดค่ะ แต่ว่า
เออขนาดเก่านะ เพราะว่ามัน นิดเดียว
โอเคเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน
ทำไมแบบปัวหญิงแล้วก็ดีแบบ
เราใส่ เราจะล้างมือกันนะทุกคน
มันมันจะเหี่ยวแมงว่าจางแต่เหี่ยวฮะ ฮาฮาปูว้า ว้า แม่น้ำตา จางแต่เหี่ยวมันดัง
ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราพาไปดู อ่านี่
หาปูหาแต่จัง
นี่ค่ะ ที่เราปลูกเสร็จแล้ว น้อยน่ะ อันนี้ทุกคนน้องขนุนของเรา ไปดู อันนี้ก็ขนุนอีกแล้ว แต่คนละพันธุ์กันนะคะทุกคน อุ๊ย ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอะไร ว่าพันธุ์อะไร อ่า อันนี้มะม่วง เอ๊ะ ไม่ใช่อ่ะ แต่ เยาว่าอันนี้ อะไรอ่ะ
เออจังนี้กันนะก็หัวนอมดัง
พีชป่ะแต่
เออนอมดัง
ลูกพีช ซึ่งเราซื้อมาประมาณสี่สามต้นสี่ต้น
อืม
อันนี้ผู้
ตายไปสอง
หลงเหลือนะคะ รอดชีวิต อันนี้ก็มะม่วงค่ะทุกคน มะม่วงอีกแล้ว อันนี้ก็น่าจะพีชนะ เราก็ไม่แน่ใจ รอมันออกลูกเราก็รู้เอง นี่คือยัง หลงเหลือชีวิตก็คือเลิศ อ่า อันนี้ มะม่วงอีกแล้ว อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย แต่นี่อะไรอ่ะ
อืม อืมจำชื่อได้
จำไม่ได้อ่ะ น่าจะเป็น เป็นราสเบอร์รี่อะไรสักอย่างป่าสีเหลืองๆก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะทุกคน
อืม อืม
เดี๋ยวรอมันออกลูกแล้วก็ เอ้ย ทุกคน เห็นไหม เห็นหรือเปล่า มันออก มันออกลูกเล็กๆ Oh my god ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เราดูพุ่มอันนี้เราก็จะรู้เลยว่า มันเป็น มันเป็นราสเบอร์รี่ป่าแน่เลยอะทุกคนไม่รู้อะ ไม่จับอะ อ่ะ จับสิทุกคน อ่ะ จับจับ มันไม่จับลูกทุกคนเห็นนะ อ่ะ ส่วนอันนี้ เชอร์รี่ไทยเขาเรียกว่าเชอร์รี่ไทยหรือมานัวเชอร์รี่ เอ๊ะ เชอร์รี่ญี่ปุ่นสิ อ่ะ น้องๆ สุดยอดสวยงาม ตรงนี้ ละมุดทุกคน นี่น้องออกลูกแล้ว น้องต้นนี้เราปลูกปีนะ ปีนี้นี่แหละ แต่น้องเริ่มออกลูกแล้วเนี่ย สุดยอดน้องเก่งมาก ตรงนี้ตรงนี้ฝรั่งฝรั่ง อันนี้น้องฝรั่งเราก็ปลูกพร้อมกัน ให้พ่อปลูกให้ เนี่ยน้องเริ่มออกแล้ว เราว่านะ ถ้าเราว่ามันน่าจะแบบห่อได้แล้วปะ กลัวแบบ อะไรมาจิกกิน แมลงวันทองมาจิกหรือมาวางไข่อ่ะ น้องน่ารักมาก นี่ แล้วเดี๋ยวเราพาไปดู
แล้วก็มาที่นั่นก็เจ๋งก็ต้น
อ่ะ อันนี้มีพ่อมีอีกพ่อ
อืม
มีอีก
ก็แจ้งเมื่อ
ซึ่ง อันนี้อ่ะคืออะไรอ่ะ <laughs> ทุกคนเราดูไม่ออกเราจะดูรู้ไหมมันคืออะไรอ่ะ คือแบบ เราดูไม่รู้แน่เลย ทำไมไม่จับอ่ะ ให้ทุกคนช่วยดูอ่ะ โอเคช่างมันเถอะเนาะ อ่ะ เราดูใกล้ๆ เนี่ยทุกคน เราจะรู้ได้ไงว่ามันคืออะไรอ่ะ ซึ่งมันไม่ชัดเลยอ่ะ มันไม่โฟกัสไอ้นี่ให้เราอ่ะ มันโฟกัสข้างหลังอ่ะทุกคน เอาดูสิ
สมอง
อ่ะ อันนี้ต้นอะไร อันนี้น่าจะ วัชพืชหรือเปล่า
เสียแสงเสีย
พ่อบอกพ่อไม่ได้ปลูกนะคะทุกคน อ่ะ เรามาดูส้ม
เข้ามาเช้งดี
ส้มเช้งของเรานะคะทุกคน
เยียเยียจริง
ตรงนี้คือหินแบบหินเยอะมาก
เหยียนตัวเหยียนตัว ดอก
ไม่ออกหรอ
ส้มเช้งด้วยกัน
ไม่ค่ะทุกคน นี่ส้มเช้ง นี่น้องออกดอกแล้ว ดมสิ ทุกคนมันมีกลิ่นส้มด้วยอ่ะ โอ้ย มันคือดีอ่ะ ส่วนอันนี้ ก็คือส่วนส้ม ซึ่ง นี่นะคะทุกคนหัวเปียกแล้วค่ะ มันร้อน ใช่ โอเคไหมทุกคนว่า
มันไม่ใช่นะคือมันน้อยหนา
อ่ะพ่อบอกว่ายังมีต้น <laughs> อุ้ยตรงนู้นเหมือนมีต้นไม้อีก ได้เจียมาต้นไม้ใช่ไหม
เออที่เลยเลยเงาะนั่นน้อยหนา
ทุกคนไป เราไป
เออ
ดูต้นไม้เราอีกดีกว่า เพราะว่า เราก็ปลูกเยอะอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามีชีวิตรอดเท่าไหร่ อันนี้คือเงาะ เงาะ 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 ส่วนอันนี้ แต่ได้ยุกเนาะ พ่อบอกว่าน้อยหน่าใช่ไหม น่าจะน้อยหน่าแต่ดูสภาพก็น้องเก่งอยู่แล้วพี่รู้ว่าน้องเก่งเดี๋ยวน้องก็จะเติบโตมาอย่างสวยงามและให้ผลผลิตที่ดีนะพี่เข้าใจ ว่าช่วงนี้มันอาจจะร้อนไปนิดนึง นี่ก็เงาะนะทุกคน ข้างบนก็จะเป็นป่า ตรงนี้ก็เป็นหน้าพลอยเอง ซึ่งทุกคน พอเอาของขึ้นแล้ว เราก็จะกลับกันแล้วเดี๋ยวเราจะ พาทุกคน ไปดู พาไปดู
ละมุดไข่เพียง
ต้นไม้ที่จริงอ่ะมันจะมีอีกฟากนึงที่พ่อแบ่งไปปลูก
เขาปูน
อีกที่อ่ะ
มีละมุดไข่
มีละมุดไข่ด้วยนะคะทุกคน ซึ่งหลังบ้านเราก็มี หลังบ้านเราก็มี นะคะทุกคนดู พระอาทิตย์เห็นไหม ไม่เห็นอ่ะไม่เห็นเนาะไม่เป็นไร การทำสวนเนี่ยนะคะทุกคนมันก็ ใช้กำลังกายกำลังสมอง ใช้ทุกอย่างเยอะมากใช้กำลังทรัพย์อีกเพราะเรา ทุกอย่างต้องใช้เงิน มันก็เลยต้องใช้เงิน นะคะ ไปะ นี่นะคะก็คือต้นกล้วยค่ะอันนี้ ทุกคนทุกคนก็รู้อันนี้ก็คือมะพร้าวนะคะมะพร้าวก็คือมะพร้าวค่ะมะพร้าวน้ำหอม
มะพร้าวน้ำหอม
เราจะ ให้ชมแบบรวดเร็วมาก นี่ก็สวนกล้วยดงกล้วย นี่
มันต่อเนื่องอย่างนี้
นี่มะพร้าวค่ะทุกคนมะพร้าวอีก อันนี้ อันนี้ก็คือ ชื่ออะไรพลัมช็อกโกแลตช็อกโกแลตพลัมอะไรสักอย่าง
เออตัวละอืม
ทุกคนเดี๋ยวเราพาทุกคนไป
แบบ
ดูมะละกอแต่อันนี้นี่กันชวดไฟ อันนี้มันออกเองนะคะทุกคนเรามาดูนี่ แม่น้ำอ่ะเมื่อก่อนตรงเนี้ยมันจะเป็นแม่น้ำลำธาร ทุกคนมันสุดยอดเดี๋ยวเราจะลงไปด้วยกันอุ้ย <laughs> นี่นะคะทุกคนระวังนะ
อืม
ระวัง นี่ แม่น้ำลำธาร เมื่อก่อนมันก็ อุ้ย โอ้ my god
แม่ตูนี่แล้วต้นมะเดื่อเอง
อันนั้นก็คือมะเดื่อ ต้นมะเดื่อไทยนะคะ อุ้ย ทุกคนน้ำเย็นดีแต่ว่า เราเนี่ยแหละเดี๋ยวจะ ตกลงไปอันนี้ก็สวนคนอื่นนะคะ ทุกคนดูแม่น้ำสิ คือแบบว่า ให้บรรยากาศเหมือนตอนเราเด็กๆอะตอนเราเด็กๆเราก็มาสวนใช่ไหมที่นี่ก็แบบ ทำให้เรารู้สึกเป็นเด็กน้อยๆอีกครั้ง ไปค่ะ ทุกคนยังไม่หมดค่ะ ยังมีอีกเดี๋ยวเราพาไปข้างล่าง ข้างล่างสุดท้ายละสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆอันนี้นะคะ ต้น มะเฟืองของเราค่ะมะเฟืองมะเฟืองเราก็ชอบเรากินทุกอย่างอะทุกคน เราแบบเรากินทุกอย่างจริงๆผลไม้เรากินได้ทุกอย่าง เราสามารถกินผลไม้ได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ถ้ามันกินได้เราก็กินได้อืม ไปเดี๋ยวเราพา ไปเล่นน้ำเมื่อก่อน ตรงนี้มันยังเหมือนเดิม อ่ะนี่ อุ้ย มีปลาด้วยนะทุกคน แต่เราไม่ซูมหรอกเดี๋ยว นี่ น้ำใสน้ำก็ใสอยู่นะอุ้ยอุ้ย น้ำข้างล่างมันก็จะลื่นนิดนึงนะทุกคน ระวังนะ ระวังด้วยมันมาจากตรงนู้น โอเคนี่ มันก็จะมีตรงนี้อีกที่เป็นต้นไม้เรา อันนี้ก็คือต้นมะม่วงอีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ <laughs> มีหมวกด้วยอ่ะอันนี้ก็คือมะม่วงค่ะทุกคน แล้วก็ อันนี้ค่ะ มะม่วงอีกค่ะมะม่วงมะม่วงเยอะไปไหน ส่วนต้นนี้ ต้นนี้ก็คือ ลิ้นจี่ค่ะ อันนี้ก็คือต้นกล้วยนะคะทุกคน อันนี้อันนี้เงาะ แต่จะยังเงาะปะ
อืมอืม
นี่เงาะค่ะน่าจะเงาะ ไปโลดค่ะเรามีเยอะมากทุกคนมันเยอะมากอันนี้นะคะ แต่อันนี้ก็อะไรอ่ะ
เนาะนะครับ
เงาะแต่ใบนี่ก็คือแบบนี้แล้วนะคะ
อ๋อนี่กับช้อน
อันนี้กระท้อนนะคะทุกคน อันนี้ก็คือต้นกระท้อนทุกคนจงเติบโตมาอย่างดีนะคะเรารอกินอยู่ค่ะ
มันนั่งสองตัวขยายมันคือคือ
วันหน้าเราก็ยังหาหาปลูกอีกนะคะทุกคนพ่อบอก
นี่สองตัว
ตรงนี้ตรงนี้ยังปลูกได้อีกเราก็จะปลูก เดี๋ยวพักก่อนเราไม่มีเงินละ เศรษฐกิจแบบนี้ไม่มีเงินปลูกละ ทุกคนเนี่ยตรงเนี้ย มันสวยอะทุกคน ได้ยินเสียงน้ำกันไหมคะ เรา เราขอถ่ายกับเขาได้ไหม นี่เดี๋ยวเราให้ดู พ่อพ่อนี่ก็คือแบบสรรหาให้เราอุ้ย นี่ทุกคน หัวปลีค่ะ หัวปลี หัวปลีเราไม่ค่อยชอบกินแต่เราก็กินได้อยู่ เราไม่ใช่คนเรื่องมากเรากินได้แต่เราแค่ไม่ค่อยชอบขนาดนั้นเออเราก็ไม่มีอะไรที่ชอบ ทุกคนดูท้องฟ้า ปะเดี๋ยวเรา เราก็จะรอพ่ออยู่นี่หรือว่าเราจะไปกับพ่อดี ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ ไปเราก็เดินข้ามน้ำไปแล้วก็ไปเอารถแล้วก็กลับบ้าน ทุกคนทุกคนคะตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวเรามารดน้ำให้น้องดอกไม้เราก่อนถ้าใครเคยดูคลิปที่แล้วเนาะก็จะเห็นว่าพลอยอะคลิปล่าสุด อ่ะก็จะเห็นว่าพลอยอะปลูกดอกไม้ ปลูกผักเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากคราวที่แล้วผ่านมาประมาณยี่สิบกว่าวันเนาะ ว่าน้องเขาจะโตมาขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวมารดน้ำด้วยกัน นะ โอเคค่ะโอเคน้ำน่าจะพอละปิดน้ำก่อน ที่จริงอ่ะ อยากใช้น้ำซาวข้าวนะแต่ว่า น่าจะหุงข้าวแล้ว หรือยังไม่หุงก็ไม่รู้แต่เราก็จะให้น้องให้น้ำน้องละมา อืม เป็นบ่อ โอ้ ทุกคนน้องดาวเรืองของเราวันนี้เราเพิ่งย้ายมาแล้วก็ไก่มันจิกกินอ่ะ อันนี้คือน้องที่รอดชีวิตนะคะไม่โดนไก่จิก อันนี้ก็คือโดนไปครึ่งหนึ่งแล้วดู
ของมาไปหมด
อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูต้นไม้รอบบ้านว่ามีอะไรแล้วก็ชอบเหลือเกินต้นไม้อันนี้นะคะก็คือมาอันนี้ชื่ออะไรนะ นะต้นที่มา
ต้นอะไรต้นอังกาบหนู
อันนี้อังกาบหนูอังกาบหนูใช่ไหมมา อันนี้ก็คือสมุนไพรซึ่งมีดอกด้วยนะทุกคนดอกมันก็จะสวยๆอยู่เป็นสีเหลือง แต่มันอยู่ข้างในอ่ะ เดี๋ยวเราเอารูปขึ้นให้ ส่วนนี้ก็ดอก <laughs> ดอกแก้วหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ แล้วก็มีต้นชมพู่ต้นหนึ่งตรงนี้นะคะทุกคน แต่ไม่ค่อยได้กินค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ห่อชมพู่ใช่ไหม มันก็จะโดนแมลงวันทองเจาะ ซึ่งมันก็อยู่สูงเหลือเกินนะคะทุกคน ห่อไม่ถึงไม่ได้กินเลย ส่วนอันนี้ก็คือมะ มะเดื่อฝรั่งค่ะ เราเพิ่งซื้อมาชำต้นหนึ่ง และอันนี้ก็คือ แบล็คเบอร์รี่ ของเรานะคะ มีอีกต้นหนึ่ง อยู่นี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้น้องมัลเบอร์รี่ มัมเบอร์รี่ ลูกหม่อนนั่นเองค่ะทุกคน ชำไว้อยู่ แล้วก็อันนี้ผัก เนี่ยทุกคน อันนี้ไม่รู้ว่าใครทำไก่หรือเปล่า หรือว่ามันหักเอง ไม่รู้ อันนี้ก็คือต้นไม้ของเราที่เรามีนะ ก็คือ ก็คือทุกคน ก็คือเราภูมิใจมากกับการปลูกต้นไม้แล้วมันออกใช่ไหม เวลาเห็นต้นไม้ออกแล้วมัน ใกล้จะได้กินแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะซื้อมาปลูกเรื่อยๆ ถ้ามีที่มีตังก็จะซื้อมาปลูกเป็นสมบัติของเราไว้ เออ อย่างงี้ สำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมมาถึงขนาดนี้นะคะ แล้วพบกันกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ